สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะพา มากินหอยสมุนไพรนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็มีหอยค่ะ หอยสด และเราก็ไปเก็บสมุนไพรที่ชื่อว่าหญ้าเอ็นยืดนะคะ สดๆเลยค่ะ เก็บที่สวนข้างทางค่ะ ก็ตัวนี้จะช่วยป้องกันการติดอักเสบหรือติดเชื้อได้นะคะ ก็เวลากินกับหอยเนี่ย เราก็มีความคิดว่ามันสามารถช่วยป้องกันการท้องเสียได้ เพราะว่าบ่อยครั้งที่เรากินหอยแล้วเรามักจะท้องเสียนะคะ แล้วก็กินกับใบกระเทียม แล้วก็เราจะใช้น้ำจิ้มไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็เส้นนะคะ ตามชอบ มีใบกระเทียมรองก้นค่ะ ก้นหม้อนะคะ แล้วก็เทหอยลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำ ประมาณห้านาทีค่ะ ปิดฝา สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาจัดจานนะคะ วางด้วยหญ้าเอ็นยืดนะคะ แล้วก็จัดหอยลงไปค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ วิธีกินเราก็จะกินกับใบหญ้าเอ็นยืดนะคะ เหมือนเป็น เขาเรียกว่าผักเคียงนะคะ หรือที่เราชอบเรียกกันเมี่ยงหอยหรือเมี่ยงปลาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราจะกินด้วยวิธีนี้นะคะ ก็ได้คุณค่าทาง สุขภาพด้วยค่ะ เส้นเราก็ใช้เส้นตามที่มีค่ะ เป็นเส้นสำหรับใช้ กินกับก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นผัดไทยนะคะ ใช้ได้หมดค่ะ ถ้าถ้าเราไม่มีเส้นขนมจีนนะคะ หรือเส้นหมี่นะคะ ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เราก็จะทานคู่กับใบกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มส้มตำไทยนะคะ เราว่ามันอร่อยดีค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์ แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ